iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ของ Gamer f i m a t Thailand นะ ก็อยู่กับผมมีตามเคยกับนาย KitaroMan นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Culling นั่นเองครับผม เป็นเกมที่เหมือน Hunger Game นะ ก็คือให้เรามา ฆ่ากันอยู่ในเกาะเกาะหนึ่ง อย่าพูดพร่ำทำเพลงแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวผมไป จัด trait ของตัวเองก่อนนะว่าเราใช้อะไรมั่งครับผม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะฮะ ตอนนี้มีchannel น้องใหม่ ที่คนที่อยู่ในเด็กๆที่อยู่ใน GF อ่ะ ออกมาทำ channel สำหรับไลฟ์อยู่บน YouTube โดยเฉพาะครับผม ชื่อFusion Light นะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะ ก็คือเป็นเครือเดียวกันกับ GF เนี่ยสำหรับใครที่ติดตาม GF อยู่ก็อย่าลืมไปกดติดตาม Fusion Light สำหรับดูการสดผ่าน YouTube นะครับผม เราจะมีการสดอยู่2ทางก็คือ 1 Twitter แล้วก็ Twitter อะไรวะ ไม่ใช่ Twitter สิ1 Twitch แล้วก็2บน YouTube สำหรับช่องFusion Light ที่เกิดมาใหม่นะ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในกล่องครับผม มืดโล What's your name เก็บ ตอนนี้เขายังรู้สึกว่าจะยังไม่โหลด โหลดแผนที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แบบ สิ่งที่เราต้องทำนะครับผม คือคราฟหอกก่อนเลย ปั๊บ ออกมาเป็นมีดครับ เอาหินกระทบหินออกมาเป็นมีดครับผม ตอนนี้บอกก่อนเลยว่าเราต้องคราฟหอกก่อน เพราะว่าหอกมันตีไกลอ่ะ มาได้หอกแล้วครับผม เข้าไป ลูนบ้านเลย บ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีคนมาครับผม หาเผื่อมีของครับผม เอ้ย ได้แล้ว มา เราได้ตัวสแกนเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวสแกนนี่คือแบบว่าดีมากนะ เก็บสิเฮ้ย ต้องทิ้งสักอันแล้วล่ะ ทิ้งไป เก็บมาหน้า ได้ไม้ตะบองครับผม ไม่มีอะไรครับ เราจะย่อยของฮะ เราเป็นสายย่อยครับ ผมจะใส่รูนที่แปลว่าเราย่อยของเราจะได้เงินเยอะครับผม ผมจะได้เงินเยอะกว่าเพื่อน เอาย่อย นั่นไงนั่นไงคน เฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อมันโดนไล่มาครับผม <laughs> เอาโดนไล่มากูไม่เกี่ยวแล้วกูไปก่อนละ ไม่ยุ่ง
A contestant just died.
เรื่องนี้ เร็วจะไม่ยุ่งครับ ผม
Their death was
ด้านหน้าครับผม เพื่อความสะใจเราขอไปฉากก่อนละกัน เราจะไม่เน้นชนะฮะคลิปนี้เราจะเน้นสะใจครับผม คือพูดง่ายๆเราจะไปเสือกกับเขานะครับผม
Three item crates have appeared in the center arena. I regret to inform you we only put an item in one of the crates.
เออ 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 เออ
Please forgive us.
เออ เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่ เอาเซ่เอ้ยมีธนูว่ะมีธนูว่ะ มีธนูว่ะ เอาเซ่
We advise you to keep your mouth closed if you enter the water on the island. Also, it is best if your skin
ตอนนี้เราจะไม่สู้ครับ ปล่อยไปก่อนครับผม เพราะตอนนี้เราจะเรียก AirDrop ได้แล้วนะ กล่อง drop สีเขียวนี่คือเราจะไม่ใช้
hit your head.
ค่าเงินในการเปิดคือเปิดฟรีครับผม เปิดเลยฮะเผื่อได้ของดี
An opponent just killed somebody else with a gun.
เนี่ยได้ระเบิดครับผม เออเออเออ เออเออเออ เออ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  เออเออ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยฮะ ไปไหนแล้วไม่รู้ครับผม น่าจะตายนะฮะแต่ ผมไม่เห็นศพอะ
In the future, keep your blood inside. Our health experts recommend a rigorous exercise regimen to maintain your health while here on the island.
อ้าวเฮ้ย
Really focus on running.
ไปไหนของมันวะ
Lots of running.
คือช่างครับเรา
I made you feel better.
ไปเรียก airdrop ดีกว่า
Give you a back rub.
เฮ้ยนั่นไงกูผม เอ๊ะแม่งเอ้ย โอ้
You just got killed with an arrow.
คือมันหายอ่ะ มาเรามาต่อกันในรอบที่สองนะเมื่อกี้คือแบบว่า คือผมก็ใช้ระเบิดไม่เป็นแนวโดนระเบิดมันก็ไม่ตายไอ้บ้าน่ะ คือผมใช้ไม่เป็นน่ะไม่เคยใช้คราวนี้ผมรู้แล้วว่าต้องใช้ยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะเมื่อกี้คือแบบว่าอยู่ดีเขาก็หายไปอ่ะหายไปจากจอผมอ่ะ ผมก็งงเฮ้ยแม่งหายไปไหนวะผมก็คิดว่ามันตายแล้วไง เราต้องรีบเข้าบ้านกันนะเผื่อในบ้านมีอะไรให้เราเก็บแบบดีๆนะ
Is your vision impaired?
มีค้อน มีมีด เฮ้ยอะไรวะนะ ฟาร์มครับตอนนี้ คือเราจะไม่เล่นสายฟาร์มนะคราวนี้เราจะเล่นสายแบบว่าโหดเลย อะไรวะเนี่ยเก็บ น่าจะเป็นเกาะ
Stay healthy.
ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีอะไรละไปละเรา กล่องฟ้าต้องใช้เงิน ปิดไว้ฮะเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ ปิดไว้เพื่อความเนียนครับผม น่าจะยังไม่มีใครมาครับผม เฮ้ยข้างในมีกล่องเขียวครับผม
Somebody just killed another contestant with a knife.
กล่องเขียวนี่เปิดฟรีฮะจำเอาไว้ระเบิด กูปา น่า ใส่ก่อนเลยใช้ก่อนเลยตอนนี้ ใช้ก่อนเลยครับผม
Is there pain in your toilet area? A contestant received a major beatdown. So much that it killed him. You people are savages! Somebody else just got cut into little pieces with a blade.
ไอ้สัส
That is how you handle a knife. Keep your mouth closed if you enter the water on the island.
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
Also, it is best if your skin does not come in contact. An enemy just got sliced into bite-sized chunks.
โอ้เงินที่ฟาร์มมาไว้ครับผม อันนี้ขนาดผมใส่ <laughs> โอ้โห ไม่น่าไปเจอมันเลยฮะ ตอนนี้เพิ่มเลือดก่อนเสียก็เอาครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ต้อง
I hope you feel better.
โอ เค มีอะไรให้เรามั่งวะ มีหอกครับผม กับหอกครับผม ไอหอก เฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมาดิ อุ้ยเฮีย เฮ้ยมันมียะมันมียะมันมียะเอ้ย ตายแน่ๆกูตายแน่เลือดมันเยอะกว่าเลือดมันเยอะกว่า เลือดมันเยอะกว่าครับผม เอ้ย ไอ้สัสไอ้สัส ไม่เป็นไร กูมาเอาฮากูมาเอาฮากูมาเอาฮาไอ้เหี้ย กูเอาฮา
Grab my package!
เอ้ยเจอสองคนติดต่อกันนะ ผม
An airdrop is inbound with something you might like. Airdrops bring people together. Get out there and grab my package! Grab my package!
ได้หมวกครับผมได้หมวกเง่าๆ ตอนนี้เราตามเพื่อนไปก่อนนะ สิ่งที่เรามีคือที่ช็อตไฟฟ้าทำให้สตันแล้วก็สแลงแล้วก็ ซีโฟครับผม แบบ ไป คือตอนนี้เพื่อนไปไหนเราก็ไปนั่นฮะเรา จะไม่ทิ้งเพื่อนไปอันเด็ดขาด รู้สึกว่าเพื่อนแม่งจะบวกถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนจริงๆที่แบบคุยกันได้อะผมว่ามันจะ work กว่าครับผมเพราะว่า เราจะได้สื่อสารกันได้อันนี้มันคุยกันในเกมไม่ได้ ทำอะไรวะ ชิมทำอะไรวะ เอ้ย อ๋อมันปล่อยพิษทุกอันเลยครับ <laughs> มีคนอยู่ในพิษครับผมตอนนี้ผมเห็นมีคนอยู่ในพิษ ตอนนี้เราไปเปิดกล่องสี ฟ้าก่อนแล้วกันครับผมเผื่อได้ของดี อันนี้เหลือ3ทีมเหมือนเดิมครับผม โอ้ โอ้โดนเราครับผม เลือดอาบ ถึงจะเลือดอาบเลยทีเดียว นั่นไงมันอยู่ตรง เพื่อนเราอยู่ไหนวะ เพื่อนเราไปบวกแล้วฮะ เอ้ย ตายเฮียตัวนึงอะ จังหวะนี้ บวกครับผม
Your opponent killed your pal. An enemy just killed somebody else
เฮ้ยมี คนมาบวกเพิ่มครับมีคนมาบวกเพิ่มครับ
with a spear.
ตอนนี้
Way to go, genius!
ตายไหม
You actually killed yourself.
โอ้ยไม่ ตายครับผม
At least that's what the official report is saying.
ไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนเราตายโธ่ เอาละครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม Gamer Fusionbase Thailand แล้วก็อย่าลืมติดตามชมช่อง Channel ของ นายKitaroMan ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย